เมื่อนาตาชาจับได้ว่าลูกแอบเติมเกม
มันขายได้แพง
เติมไปเท่าไหร่
อืม เติมอะไรก็ไม่ได้เติม ไม่มีตังค์เติม
ตอบมาว่าเติมไปเท่าไหร่ ตอบมา ตอบมา
ไม่ได้เติมไม่มีตังค์เติมครับ
จะลงมาดีๆไหม
ลงไป
จะลงมาดีๆไหม
เยี่ยมลง
ลงมาทั้งคู่เลย
เนี่ย
น้องชายลงไปก่อนเลย
หนูไม่เกี่ยว
ลงมา ให้เวลา 3 วิ
ลง
1
พี่เจมส์ อื้อหือ
กดเคลงไป
ตรงนั้น
เติมไปเท่าไหร่
โหลฮะ โหลฮะ
หนูไม่เกี่ยว
เติมร้อยเดียวครับ
โอ้ชุดน่ารักนะครับเนี่ย
หนูเป็นคนแนะนำเฉยๆแต่เขาเป็นคนเติม
เฮ้ยอย่าเพิ่ งไปคุยกับใคร
หนูเป็นแค่คนแนะนำหนูไม่เกี่ยวนะ
ชุดน่ารักนะครับเนี่ย
ลูกก็อยากจัดการพ่อมันก็หม้อสาวเอาไงวะเนี่ย
น้องชายแล้วสมมติเติมเข้าแล้วเราต้อง
ว้า ว
ทับ report ว่าอะไร
ทับบายมาร์เก็ตแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่
ผมยังไม่ได้พูดเลยกับใครแล้วผมพูดแย่คุณเล่นนะ
เอ้ยเราไม่ได้เติม
<laughs> อ่า
เราอย่ารู้ไปทำไมเราไม่ได้เติม
อืม
เราไม่ได้เติมอยู่แล้ว
แค่รู้เฉยๆเอออ่าอ่าอ่า
อ๋อทับบายมาร์เก็ตมาบอกมาแต่เรารู้ไปเราก็ไม่ได้พิมพ์หรอก
เออชื่ออะไรครับ
ฮึ
พ่อมันไปจีบสาวอยู่นะ
เวอร์เวอร์ไม่ทำอะไรเลย
ลูกก็ไม่ได้ดั่งใจพ่อก็ไปจีบสาว
<laughs>
ขออนุญาตหยิบปากหลาม
เย้เย้ครับใจเย็น
ความจริงมา
เขาบอกว่า50 บาทการันตีแท็กครับ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs>
จริงเหรอ
ดีนะที่ถีบเมื่อกี้อย่าจ้วงนะ
ใช่ จังหวะนี้อีโมได้ชัวร์
เงินแก๊งไม่จ่ายแต่มีเงินเติม
จ่ายแล้วครับ ยังจ่ายไปแล้วครับ
อาทิตย์เนี้ย พรุ่งนี้ต้องจ่ายแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ขอตังค์หน่อยครับ
100,000 ไม่
อยากกิน
ม้าจะไม่ให้ตังค์ GM อีกเลย
อ้าว
ถ้า GM เอาตังค์ไปเติมขนาดนั้นน่ะ
ผม
งี้ตังก็หนูก็ได้ 20,000นะเสียของพี่เจมมาให้หนู
ผมไม่ได้เติ ม ได้แล้วชายอารมณ์สองไม่ต้องเอา
เออไม่
ครับ
มีถึงรถที่มีคันเดียวในประเทศแต่ก็ยังที่จะไปเอาแท็กตลกปะเนี่ย
ไม่ได้เอาครับ
พี่เจมจะขายพี่เจมจะขายดีสิบ
<laughs>
โอ้โห
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
GM มันดีขนาดนี้มันมีอยู่คันเดียวในประเทศแต่เองเลือกที่จะแบบ เฮ้ย
ผมเติมไปร้อยเดียว
แน่ใจ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
หนูไปแค่
โอ้ยใจเย็นครับ
<laughs> อุ้ยดีนะทีบ
ออกมาจะไม่ให้ GM กับตีอีกเลย
เอาใจ
อือ
ทั้งคู่
อือหนูเกี่ยวอะไรอะหมาหนูไม่เกี่ยว
ตีก็ไม่ยอมตีไม่ยอมบอกพี่เลยไม่ยอมบอกพี่ ส่วน GM ก็คือ ไม่เคยคิดเลยเติมขนาด
มาม้าแต่มาม้าคิดตามหนูนะมาม้าใจเย็นๆมาม้าคิดตามนะ
ผมไม่ได้เติม
มาม้ารู้ไหมว่าถ้ากล่องจูนเข้ามา
ผมแค่พูดเล่นเฉย
ถ้ากล่องจูนเข้ามามันขายได้คันละเท่าไหร่มาม้ารู้เปล่า
ไม่รู้
มันขายได้คันประมาณ13,000เลยนะ
เขาจะซื้อเหรอแท็กเต็มประเทศขนาดเนี้ย
ซื้อ
เอามาจูนดี10 ไม่ดีกว่าเหรอ
ๆใช่แท็กเต็ม
แต่แท็กถ้าจูนมาดีกว่า D10 อีกนะ
5,000 ยังขายไม่ออกเลย
ใช่
เติมหลักพันครับ
พันสิบพันอ่ะเหรอ
9,999
เยี่ยม
<laughs>
เยี่ยม
เติม เติมพันเดียวครับ
อ๋อครับ
เออ
ไปได้ม้าขอไปจัดการคนบางคนที่มันม่อสาวกันแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
คุยกับใคร คุยกับใคร คุยกับใคร
ไม่ได้คุย
คุยกับใครเมื่อกี้ได้ยิน
ไม่ได้คุยอย่ามามั่วนะ
แล้วเมื่อกี้สวัสดีใคร
พูดเล่นๆเฉยๆพูดเล่นๆเฉย
อะไรคือชุดน่ารักไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน
ๆโอ้ย
พ่อมันหนีไปแล้วน่ะตามไปดิ
อุ้ย หามาพอดีเลย
พูดอะไรกัน
เปล่า พี่เจมส์นั่ง
ป้าไปม่อสาวอ่ะ
ผมไม่
คุณอย่ามาใส่ร้ายผมนะ
อย่าให้ได้เจอนะโดนแทงแน่ มาดิ ป้าขึ้นไปแล้วเองไปตามลงมาแล้วมาจะไม่โกรธพวกเองอีกเลย ไปเอาป้ามาไปจับป้ามา
ป๊าป๊า ลุง
ยังไงมาแล้ว
ลุงมานี่ลุงจะปลอดภัย
โอ้ย
ลุง
เออโอ๊ยเธอต่อยเขาเหรอ
ไว้ครับ
ไม่ใช่รถล็อก
เออ
อุ้ย
อุ้ยทำไมวันนี้โมเลยอะ
ตายเลย
GM
ถ้าไม่
ป๊าป๊าจะได้ไม่
คอย
ถ้าให้โกนไม่ต้องเด้งครับ
ถ้า GM โกนหัวป้ามาจะโกรธ GM มากมาจะไม่คุยกับ GM อีกเลยแล้วเราก็จะไม่เป็นแม่ลูกกันอีกเลย
โหม้าจะตัดโหความสัมพันธ์
<laughs> ใช่เพราะว่าไม่ให้โกนหัว
เนี่ยผมก็เพกแล้วเนี่ย
ขอตังค์หน่อยครับ
มามาขอตังค์หน่อย
ไม่
มาม้าหนูไม่มีตังค์เลย
ผม ผมทำงานเหนื่อยมาก
ได้เดี๋ยวหยิบตังค์แป๊บ
ฮะ
ไม่เอาทานนี้
<laughs> ป้าเรียกหมอยังอ่ะ
น่าจะเรียกแล้วนะครับ เรียกแล้วกด X14 ครับ
ป้าไม่อยู่ป้ามือ เด็กที่ไม่ฟังแม่ ก็จะมีจุดจบแบบนี้แหละนะ
ว้า
ทีหลัง ฟังแม่เข้าใจ เข้าใจปะเออให้มันได้อย่างนี้ <laughs>
สวัสดีฮะคุณหมอ วันนี้คุณหมอตื่นกี่โมงครับ โอ้ยคุณหมอตื่นเช้าครับเนี่ย
โอเมน
คะ
คุณหมอตื่นเช้าจังครับวันนี้
ปกติค่ะ
9 โมงอะครับโอเคฮะ
ไปทำงานได้แล้วลิงจะกลับไปทำ
หมอครับมีคนบอกฝันดีก่อนนอนนะครับ
คุณหมอดูพวกผมหน่อยสิ
อ้อย
หมอมีคนบอกฝันดีก่อนนอนนะครับ
หยิบอาวุธต่อหน้าหมอเสียเงินกี่บาทนะคะ
คิดถึงไงครับ
ไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะไม่ทำนะคะ
<laughs>
ทันไหม
หมอไปเลยหมอ
หนี
หมอให้ผมไปส่งไหม
ไปเลยหมอไปเลยค่ะหมอไปเลย
หมอ